สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ คลิปนี้นะครับผมจะพาเพื่อนๆมาดูทำเลดักแมงจีซอนนะครับ นี่นะครับคลิปนี้ก็จะมาดักแถวๆนี้นะครับผมจะให้เพื่อนๆดูทำเลก่อนนะครับ ตรงนี้เป็นพื้นที่นานะครับ ก็อยู่ห่างไกลจากหมู่บ้านพอสมควรนะครับ จากคลิปตรงนี้นะครับที่เคยมาดักนะครับแต่มาดักนานแล้วนะครับช่วงนั้น อากาศก็ร้อนนะครับแต่วันนี้นะครับอากาศไม่ค่อยร้อนนะครับเพื่อนๆดูท้องฟ้านะครับ ท้องฟ้าก็ค่อนข้างที่จะครึ้มๆนะครับร้อนอบอ้าวนะครับ แต่ว่าเมื่อตอนเที่ยงฝนก็ตกมาปรอยๆนะครับ นี่นะครับหลุมที่เคยดักไว้นะครับ หลุมตรงนี้นะครับที่ดักไว้นานแล้วนะครับก็ได้ ประมาณ 5-6 โลนะครับ ก็ดักไว้หลายวันเหมือนกันนะครับตรงนี้ประมาณ น่าจะ 3-4 วันนะครับก็ได้รวมๆจากตรงนี้แล้วก็น่าจะเป็น10 โลเหมือนกันนะครับ คลิปนี้นะครับผมจะไปดักไว้ตรงโน้นนะครับตรงนั้นเป็นนาที่ เอาแมคโครมาลอกนะครับ ลอกหน้าดินไปนะครับ นี่นะครับจะไปขุดไว้ แถวๆที่โล่งๆหน่อยนะครับ จะเอาแค่ ถังมาขุดไว้ก่อนนะครับเพราะว่า ยังไม่มืดนะครับเดี๋ยวพอตอนมืดนะครับผมจะเอา ตัวลำโพงมาวางไว้นะครับ เดี๋ยวต้องไปขุดหลุมก่อนนะครับ ตัวนี้ผมจะมาวางเครื่องไว้แล้วนะครับ นี่นะครับแบตเตอรี่นะครับแบตเตอรี่ตัวนี้นะครับเดี๋ยวให้เพื่อนๆดูชัดๆนะครับ อันนี้ผมจะดักเป็นคืนที่3นะครับ เพราะว่าไม่ได้ชาร์จไฟมา ถ้าคืนนี้นะครับถ้าอยู่ได้ทั้งคืนก็คือ3คืนนะครับ นี่นะครับลำโพงฮอนตัวเดิมนะครับ <coughs> ไฟฉายหัวก็หักแล้วนะครับ เดี๋ยวจะเอามาแขวนไว้นะครับ จะแขวนไว้แบบนี้พอนะครับ เดี๋ยวเพื่อนๆรอดูผลงานตอนพรุ่งนี้นะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมจะมาถ่ายให้เพื่อนๆดูอีกรอบนะครับ ตอนนี้ก็เช้าแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาดูผลงานนะครับแต่ตอนนี้นะครับวิทยุก็ได้ดับนะครับ ตัวลำโพงฮอนนี่นะครับก็ดับไปเองนะครับ เดี๋ยวต้องดูก่อนนะครับว่า ดับจากสาเหตุอะไรนะครับ ดับจากแบตเตอรี่หมดหรือว่าดับจาก เครื่องมีปัญหานะครับเดี๋ยวลองเปิดดูใหม่นะครับ
แบตเอา
น่าจะแบตเตอรี่หมดนะครับเพื่อนๆ เดี๋ยวดูก่อนนะครับเพราะว่าแบตนี่3 วันแล้วนะครับ ยังดังอยู่นะครับ แบตไม่น่าจะหมดนะครับแต่เมื่อคืนไม่ได้มาดูนะครับ นี่นะครับแมงจีซอนที่ได้ครับ
ยบเอาหวัง ทำไมถึงตาย ปกติถ้าได้น้อยมันไม่ตาย
น่าจะ ดับตั้งแต่หัวค่ำนะครับดูแล้วเพราะว่าเมื่อคืนผมไม่ได้มาดูนะครับ นี่นะครับแมงจีซอนก็ได้ 5-6 ตัวนะครับ เดี๋ยววันหลังนะครับวันหลังจะมาลองตรงนี้ใหม่นะครับ
ต้องติ่งจงตัวเองเพราะอะไร
เดี๋ยวแบตเตอรี่ก็ต้องเอาไปชาร์จไฟด้วยนะครับเพราะว่า หลายคืนแล้วนะครับ
อันนี้วิกพูดเลยมันก็ยังเมน เดิม กูจะเล่นนะ
นี่นะครับลำโพงดับไปเองเมื่อคืนเห็นหมามาแถวนี้ด้วยนะครับหมาอาจจะมาโดนก็ได้นะครับ ให้ดูบรรยากาศนะครับ จุดที่มาวางดักไว้ตรงนี้เป็นบ่อน้ำนะครับที่น้ำแห้งหมดแล้ว
เริ่มเพลินแล้วเนี่ย
นี่นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับ
นี่ยังมันนึกหมกกับบัด
คลิปก็ถ่ายให้ดูวันที่ได้กับวันที่ไม่ได้นะครับก็ถ่ายตามจริงนะครับไม่ได้สร้างภาพนะครับ นี่ก็ไม่ได้จริงๆนะครับ ก็ดูคลิปที่ได้เยอะแล้วนะครับมาดูคลิปที่ไม่ได้บ้างนะครับสำหรับคลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้นะครับขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับขอบคุณครับ